สวัสดีค่ะนักศึกษาก็มาเจอกันสัปดาห์ที่3นะคะกับการเรียนออนไลน์นะคะวิชาพิมพ์ไทยเบื้องต้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาขึ้นหัวเรื่องใหม่นะคะก็จะเป็นบทเรียนที่3นะคะ ก็จะเป็นสระแอออ่างททหารและมอม้านะคะอันดับแรกนะคะก็ให้นักศึกษาไปเข้าชื่อลงใช้โปรแกรมก่อนนะคะ พิมพ์ username ลงที่ตรงช่องนี้นะคะ username password หรือรหัสผ่านพิมพ์ลงที่ช่องนี้นะคะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วให้คลิกที่ลงชื่อเข้าใช้นะคะหรือใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะก็กดลงทะเบียนได้ที่ตรงนี้นะคะแล้วก็ อันนี้ก็คือรหัสในการเข้าห้องชบต1เข้ารหัสห้องนี้นะคะชบค เข้าห้องนี้ชบบเข้าห้องนี้นะคะ สำหรับวิธีการเข้าห้องก็คือนะคะ สำหรับวิธีการเข้าห้องก็คือให้นักศึกษาไปคลิกที่ โรงเรียนเห็นไหมคะโรงเรียนเมนูโรงเรียนนะคะคลิกเมนูโรงเรียนนะคะ รหัสชั้นนะคะให้นักศึกษาคลิกเข้าไปรหัสชั้นนะคะแล้วก็ คลิกเข้าห้องเรียนนะคะรหัสชั้นก็คือนะคะ รหัสนี้นะคะ สาขาการตลาดรหัสนี้นะคะ สาขาคอมรหัสนี้นะคะสาขาบัญชีรหัสนี้ ทีนี้พิมพ์ลงที่ไหนนะคะรหัสตรงนี้นะคะพิมพ์ลงที่ช่องนี้รหัสชั้นเรียนนะคะรหัสชั้นเรียนเมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะคะสมมติว่าพิมพ์เสร็จแล้วให้คลิกตรงที่ เข้าร่วมชั้นเรียนนะคะเมื่อเข้าร่วมชั้นเรียนจะเห็น ชื่อห้องเรียนเป็นตัวสีดำๆแบบนี้นะคะตัวสีดำๆแบบนี้แสดงว่าเข้าเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้ทำการเริ่มเรียนได้เลยนะคะ โอเคนะคะกด ทีนี้เมื่อได้แล้วนะคะให้เราไปกดที่บทเรียนที่3นะคะ ก็ปรับหน้าจอให้มันพอดีกับระยะสายตาของเรานะคะ โอเคสิ่งที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือนะคะ สระแอออ่างททหารและมอม้านะคะ ทีนี้วางนิ้วลงไปแป้นเหย้านะคะปหกดเอกอาสวนะคะที่แป้นเหย้านะคะทีนี้วิธีการสืบนิ้วนะคะวิธีการสืบนิ้วไปสระแอนะคะใช้นิ้วกลางฝั่งซ้ายมือในการสืบนะคะใช้นิ้วกลางฝั่งซ้ายมือในการสืบ วรรค ใช้นิ้วหัวโป้มือออ่างใช้นิ้วชี้ นะคะฝั่งซ้ายมือนะคะ ในการสืบ ค่ะออ่างใช้นิ้วชี้ นะคะ ซ้ายมือ ทอทหารนะคะทอทหารใช้นิ้วชี้ฝั่งขวามือนะคะในการสืบนะคะ ต่อมา มอม้าใช้นิ้วกลางฝั่งขวามือนะคะในการสืบ นะคะ ได้ไหมเอ่ย สระเอ นิ้วกลางฝั่งซ้ายมือออ่างนิ้วชี้ ฝั่งซ้ายมือนะคะ มอม้า นิ้วชี้ฝั่งขวามือ ทอทหารนิ้วชี้ฝั่งขวามือนะคะมอม้านิ้วกลางฝั่งขวามือนะคะ ทีนี้ก็เริ่มพิมพ์ไปเลยนะคะ โอเคนะคะอาจารย์ก็ขอกอคลิปมาที่ตรงพิมพ์เสร็จเลยนะคะใครที่พิมพ์เสร็จแล้วนะคะก็จะขึ้นหน้าสรุปแบบนี้ให้นะคะระยะเวลาในการทำนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำตั้งแต่บทเรียนที่1 2 3นะคะก็จัดการตัวเองให้เรียบร้อยสำหรับใครที่ทำแล้วเรียบร้อยนะคะก็อาจารย์ลงคะแนนให้แล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ